อ่าครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ อ่าวัดบางปลาครับ เป็นของพระอาจารย์สมพรกันตะสีโล เป็นรูปหล่อ ส่วนเนื้อผมอาจจะไม่แม่นนะ เป็นรูปหล่อโบราณอะหล่อโบราณแต่เป็นรูปหัวเสือเดี๋ยวผมแกะให้ดู อ่าประมาณนี้ครับ ตามรูปนะครับ เนื้อความคมชัด ไอ้ขาวๆนี่ผมไม่ได้ไปทานะไปทานะครับ คือมันเป็นแป้งแป้งที่มาจากวัดนะครับ ผมได้มาก็อยู่ในกรอบก็มีแป้งนี้อยู่แล้วครับ อ่าประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ อ่าจะมีเลขตีไว้แล้วก็ตรงหูเสือนะครับ อันนี้ก็ย่อมาจากอะไรผมไม่รู้ผมว่าผมก็ได้มาจากวัดนั่นแหละ ครับ เพราะว่า อืมทางแถบนั้นน่ะ ก็เป็น เป็นที่เรื่องลือกันว่า อ่า อาจจะเป็นทางสายเหนียวหรือว่า คงกระพันอะไรประมาณนี้แหละครับ แต่สำหรับผมนะ อ่าสำหรับผมนะรุ่นนี้คือ เป็นอีกรุ่นเลยล่ะที่ผม ผมหาเก็บไว้ ครับ ก็เลยเอามาแนะนำครับ ผมมองว่าดีนะ เพราะว่าประสบการณ์มันเกิดกับตัวผมเองอะเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอนุนอนิบาตมันก็ ถ้ามันไม่ร้ายแรงมันก็ ผมก็คิดว่าผมก็ยังดวงดีอะครับ ก็ฝากไว้ครับ ฝากไว้ เป็นอืมถ้าใครเจอก็เก็บครับ ผมคิดว่าดีแหละครับ